ไปใช้
สบายดี อยู่กับช่องน้องแพรสาวลาวเนาะมื้อนี้ น้องแพรสิกลับลาวเด้อมื้อนี้นะ น้องใหม่เพิ่นก็สิไปอั่นเที่ยว ไปเที่ยวปักซันแล้วเพิ่นก็สิกลับมาบึงกาฬเนาะ มื้อนี้น้องแพรสิพาบ่าวเอไปเที่ยวบ้านเกิดน้องแพรเนาะ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซบ้านโพนเจริญเนาะ ตอนนี้น้องแพรก็อยู่ด่านเนาะตอนนี้บ่าวเอเพิ่นก็จ้ำบัตรสปอร์ตอยู่เนาะ นี่ของน้องแพรเอาเมื่อเอาเมื่อ มีถุงทะเลสามแล้วก็กล้องดำกล้องหนึ่งเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังเอาของลงให้น้องแพรเนาะตอนนี้ มีพี่น้องถามว่าค่าที่เขาเจ้าอั่นเอาของลงเท่าใดเนาะ มื้อนี้น้องแพรเสียร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ค่าอั่นค่าเรือร้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าน้องแพรมีของ ถ้าเราบ่มีของมาแต่ตัวอั่นตัวเปล่าก็ หกสิบบาทเนาะ มีของน้องแพรเนาะ อันนี้อยู่ด่าน บึงกาฬปากซันเด้ออันนี้ ครบบัดนี้ ของน้องแพรก็มีนี่เนาะ มีสี่อย่างเนาะ เอาเมื่อน้องแพรสิเมื่อปีใหม่ ปีใหม่น้องแพรก็สิมาอีกเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เสียงเขาวันนี้
เข้า
อ่ะมื้อนี้สิไปเยี่ยมพี่น้องทางบ้านโพนเจริญเนาะ
เข้า
สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องทางฝั่งลาวครับ
ไปหาแม่ตู้ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้น้องแพรสิพาบ่าวเอทีมงานบ้านนาเนาะไปเที่ยววันเกิดน้องแพรเนาะอยู่ที่แขวงบริคำไซเมืองปากกระดิ่งเนาะบ้านพลเจริญ
มีหมวกมาด้วย อ่ะ
ติดตามเด้อว่าสิพาอั่น
เอาเลยพี่ ใส่ไหม
บ่าวเอเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
ร้อนดิ ข้า
เดี๋ยวสิพาบ่าวเอไป
เออใคร
เก็บผักหักหน่ออยู่ลาวพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง
ฉลาดนะเอาข้างหลังก็มัน กันคอได้ร้อน
นี่ตอนนี้ก็น้องแพรกับบ่าวเออยู่รถสองแถวเนาะมื้อนี้
ครับ
<laughs>
หลังจากที่เขาขี่เรือมาพี่น้องครับก็สิได้ไป เบิ่งวิธีการดำเนินชีวิตของสาวแพ นี่ครับอ่าเส้นทางหมายเลขสิบสามจากภาคใต้ฮอดภาคเหนือของประเทศลาว อันนี้คือเส้นทางหลักเลยนะครับคันแม่นบ้านเฮากับถนนสายมิตรภาพนั่นแหละครับ จากอีสานสู่กรุงเทพนะครับ หลังจากที่เขาเดินทางไปเนี่ยพี่น้อง สิให้สาวแพรพาพี่อัน บ่าวเอไปศึกษาเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิต ไปหาเก็บผักหักหนอไปหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของชาวลาวเนาะ พี่น้องเขาสิได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นำกันเลยนะครับอ่ะเบิ่งเส้นทางในการเดินทางนำกันครับเรื่อย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้านแพเนาะ จากปากซันไปบ้านบ้านแพกัน หกสิบกิโลเนาะเอเนาะบ้านแพ เดี๋ยวน้องแพรสิพาเบ้าเอไปใช้ชีวิตอยู่บ้านแพรสักสามสี่คืนเนาะว่าสิพาเบ้าเอไป เฮ็ดหยังแน่เนาะ พาเบ้าเอสิไปลุยอันเก็บผักหักนออยู่
แม่นครับ ค่าขนเครื่องเท่าไหร่แพ้ค่าใส่ใจแต่แพ้แพ้เสียมาแต่แรก
อัน
บอกค่าใส่ใจมันฟังไง
ค่าเครื่องแพละร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ค่า ค่าเรือนะค่าเรือแพร้อยหนึ่งแล้วก็ค่าที่อันเครื่องลงเรือก็จะหกสิบบาท
ค่าเรือ ค่าร้อยหนึ่ง หกสิบบาท
พอดีเป็นสองร้อยสองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาท
แล้วก็
อ๋อ
ขึ้นมาต่อสามล้อต่อสามล้อกะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เป็นสามร้อยแปดสิบ
กะนี่กะประมาณนั่นร้อยกว่านี่เลย
ร้อย สองร้อยซะ
อ่า
เป็นห้าร้อยแปดสิบพี่น้องครับขันมีเครื่องในหลายชิ้นนี่ แต่ถ้าสำหรับตัวผมเองที่บ่มีเครื่องนะ
มี
กะขึ้นมากะละอ่า ค่าเรือหกสิบบาทค่าสามร้อยแปดสิบเป็น ร้อยสี่สิบ กับค่าอันนี้ร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อยสี่สิบ
แม่น
อ่าฮอดปากกระดิ่งเลย
สองร้อยสี่สิบแม่นฮอดบ้านแพเลยเนาะ
ประมาณสองร้อยสี่สิบ ครับ
อันนี้ก็กำลังออกจากปากซันเนาะตอนนี้ เดินทาง เดินทางจากปากซันก็ไปหาบ้านแพก็หกสิบกิโล พระเจ้ากำลังเฮ็ดถนนอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ อ่าบ่ายสามสี่สิบสี่โดนหนึ่งอันบ่ายหนึ่งสี่สิบสี่ เดี๋ยวเขาจะไปบวกลบเวลาว่าเขาใส่เวลาโดดป่านไหนในการฮอดบ้านเนาะ
อ่า
อ่า
ตอนนี้น้องแพรมาฮอดบ้านปากกระดิ่งแล้วเนาะ อีกสิบห้าโลฮอดบ้านน้องแพรแล้วตอนนี้อยู่อันปากกระดิ่ง พระเจ้าจอด ของลงอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ตัวเมืองปากกระดิ่งเนาะ ห่างจากบ้านน้องแพรสิบห้ากิโล นี่เดี๋ยวสิฮอดอันสะพานนั่น น้ำกระดิ่งแล้วเนาะสะพานนั่นสายน้ำกระดิ่งเนาะ อันนี่พี่น้อง อันนี้ก็ ขัวปากกระดิ่งเนาะอันนี้ อยู่พุ่นจะเป็นบุ้งค่านี่เป็นขัวปากกระดิ่ง อันนี้มันกะน้ำกระดิ่งมันออกตรง มันออกน้ำคลองอะเด้อันนี้ ขัวปากกระดิ่งเนาะอันนี้ อันนี้จะเป็นน้ำกระดิ่ง ไหลออกมาตรงนี้ยังเป็นจะเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำคลองเนาะอันนี้
เอาอันนี้บอกใครจะข้ามบุ้งค่าลง
อันนี้ปากกระดิ่งใต้แม่น
ลงบุ้งข้ามนี่บอก
แม่นลงนี่เป็นปากกระดิ่งใต้แล้วก็เข้าไปด้านนั่นแหละ ตอนนี้น้องแพรกับเบ้าเอมาฮอดขัวปากกระดิ่งแล้วเนาะตอนนี้
เอาก็เล็กน้อย
นี่ทางมาบ้านน้องแพรเนาะนี้มันจะมีภูเขาเนาะ
คนต้องหมอคนว่า
ภูเขามัน
ครับเอาอยู่ขนาดนี้
ภูเขาเต็มเลย ยังอีกสองหมู่บ้านฮอดบ้านน้องแพรนะตอนนี้
นั่นไหนก็เก่าอยู่ ผมผมนั่งสองแถวมาไทยกินอยู่แล้วครับ ตามมาแล้ว นี่นะครับ ถ้าเห็นคลิปแล้วอันอยากเห็นผมกับคลิปใน YouTube กับไปเบิ่งผมใน YouTube บ่
อันนี้ก็บ้านโพนไก่เนาะเดี๋ยวต่อไปมนสีแล้วก็บ้านน้องแพเนาะ อันนั้นภู อันนั้นภูอยู่บ้านน้องแพเนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดเพื่อนเนาะนะ
นั้น
นี่ตอนนี้น้องแพก็อยู่บ้านโพนสีเนาะบ้านนั่นโพนสีแล้วก็บ้านโพนงามบัดนี้ เลยบ้านโพนสีไปก็เป็นบ้านน้องแพแล้วบัดนี้ หมู่บ้านต่อไปจะเป็นบ้านน้องแพแล้วบัดนี้น้องแพอยู่บ้าน เขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนน นี่น้องแพรมาฮอดบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังเอาของลงอยู่เนาะ พี่ชายก็มารับ พี่ชายเพิ่นก็มารับ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเอาของลงอยู่เนาะ อันนี้กับบ้านน้องแพรแม่อันนั้นตลาดเนาะ ตลาดพลเจริญ กำลังเข้าบ้านนะตอนนี้ <laughs> พาเบ้าอีมา มาเที่ยวบ้านเกิดน้องแพรเนาะ
ครับ ก็มาดูอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่สมจังหวะที่แพ้อยู่บ้านนะนะ
อ่า <laughs>
วันนี้ได้มาพร้อมกันบัดนี้
มีโอกาสได้มาพร้อมกันพาเอเที่ยววันนี้
เออ ก็เที่ยวมาก็ ก็ส่วนทางกันนะนะ แค่นี้ก็สิได้ลุยน้ำกันตัว แพ้ก็จะฝากส่องน้ำเอหลายๆ
อืม นี่ตอนนี้น้องแพรก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
คิดถึงไหม ไม่ได้เจอกันนาน
พี่ชายก็ไปหับเนาะ มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปที่พาเบ้าเอ็ดเลาะ เลาะ หมู่บ้านนั่นพลเจริญนี่แหละ นี่พี่แอล
ไปเรียกต่อ
พี่แอล แมว <laughs> แม่ปิ่นไปไหน นี่อันนี้กับบ้านน้องแพรเนาะอันนั้น บ้านน้องปิ่น เนี่ยเบ้านิพนธ์เพิ่นก็อยู่นั่นแหละตัวหน้าเดียวกันเลย อันนี้บ้านน้องแพรอันนั้นบ้านน้องปิ่นเนาะตัวหน้ากันเลย ฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง